สวัสดีครับ ผมอาจารย์ฟง Bangkok Wing Chun วันนี้ มีคน ถามมาเหมือนกันเพราะว่าผมเคยถ่ายรูปหุ่นไม้ตัวนี้ออกไป ตามใน YouTube บ้างอะไรบ้างก็มีคนเห็น มีคนถามมาว่าหุ่นไม้ตัวนี้ มันแปลกประหลาด ซึ่ง ทั่วไปหย่งชุนไม่มีใครเขามีตัวนี้แล้วก็ไม่มีใครสร้างตัวนี้ เขาถามว่ามีไว้เพื่ออะไร โอเควันนี้ผมจะนำ เสนอให้รู้นิดหน่อยไม่เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหุ่นไม้ตัวนี้เนี่ยไอ้รูต่างๆที่คุณเห็นพวกนี้มันคือการสามารถเอามาถอดแล้วมาสับเปลี่ยนแต่ละจุด มันก็จะกลายเป็นลักษณะการฝึกของแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปฮะมันจะมีหลักการต่างๆอยู่ในนั้นจริงๆหุ่นไม้ตัวนี้เนี่ยคือหุ่นไม้ตัดแปลงที่ผมสร้างขึ้นมาและคิดค้นขึ้นมาตั้งเดิมอ่ะ ถามว่ามันมีอย่างนี้ไหม ผมเคยเห็นอาจารย์ของผมอีกคนหนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเขามีแต่ว่าอาจจะไม่เยอะขนาดนี้ อย่างเช่นว่าเราเกาะเขาเราหมุนเนี่ยเราไม่ใช่ไปใช้แรงดันปุ๊บเห็นไหมเอาไปใช้แรงดันมันดีดโหชาเลยเห็นไหมฮะ ไอสปริงตัวนี้เนี่ยมันก็จะดีดเราได้ทุกเวลาถ้าเราใช้แรงเนี่ยมันจะมีแรงดีดอันตรายมาก มันก็เหมือนคนน่ะ นะคนเราเวลามันมือชกมาเนี่ยเราไปบล็อกเขาเนี่ย ถ้าเราใช้แรง มันก็จะเกิดการต้านหรือเกิดการสัมผัสจะใช้ไม่ได้เราไม่สามารถสัมผัสเขาได้ไม่ให้ใช้แรงในการไปกระแทก นะฮะนั่นคือหลักที่เราสอนของการ ใช้มือให้มันรู้จักการปล่อยวาง การปล่อยวางมือแล้วก็การเกาะนำการฟัง หลักการต่างๆในการสปริงของตัวนี้มันเล่นได้หลายอย่างมันก็คือลักษณะของการชี้เสาเห็นไหมฮะสองมือเราสามารถเกาะรูดเกาะนำเปลี่ยนแปลงจากนั้นเราก็จะมีการฝึกการหมุนการรับการเกาะการผลักการตีนะคมตีนะการคมนะการหมุนการรวบพวกนี้ต่างๆมันก็อยู่ในมือก็เหมือนกับเวลาช่วงมาเราแตะรูดปั๊บเราดึง เราจะต้องฝึกเกาะให้แน่น หลากหลายในการฝึก ส่วนตัวบนตรงนี้มันใช้ในกรณีโอเคจริงๆแล้วเราสามารถย้ายเข้ามาตรงนี้เล่นก็ได้แต่นี่หมายถึงว่าสงจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือการฝึกรูดตัวตบมือนี่ก็เหมือนหมัดคนเราเกี่ยวปุ๊บเราเปลี่ยน ก็เหมือนขาเนี่ยขาคนเราไปเกาะเขาเราก็จะไปเกี่ยวเขาเนี่ยเขาต้องดึงออกอันนี้คือหลักของหย่งชุนเพราะเราเกี่ยวเขาเราต้องฝึกการรูดการสัมผัสใช่ไหมอันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งที่เราต้องฝึกเรียนรู้ มันไม่มีอะไรมาก หลักต่างๆพวกนี้เราก็เรียนรู้ได้หลากหลายขามือใช้ได้หมดการสับเปลี่ยนแต่ละอย่างมันก็คือเข้าสู่โปรแกรมคนละอย่าง รูแต่ละรูมันจะมีสอนให้เราว่ามันใช้อะไรอันนี้ต้องมานั่งเรียนรู้ มันก็จะมีรูใหญ่รูเล็กก็จะแตกต่างกันในเวลาใช้ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องมาศึกษาจริงจังโอเควันนี้ผมก็จะแนะนำเฉพาะเรื่องของหุ่นไม้ตัวนี้ที่มีคนถามมาว่าเอ้ยทำไมต้องมีสปริงทำไมต้องมีเขียนเยอะแยะไปอย่างนั้นส่วนตัวนี้ก็คือตัวตอกนะก็คือแล่นปั๊บเราตอกเข้าไปก็คือตอกเข้าคางแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากโอเควันนี้ก็ แนะนำแค่หุ่นไม้ตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วยังไงอาทิตย์หน้าผมก็จะแนะนำ อย่างอื่นที่เขาถามมาครับสวัสดีครับวันนี้ขอจบไปแค่นี้ครับ